สวัสดีครับ ถือ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เสียงดังๆให้กับต้าห์อู๋พิทยาอีกหนึ่งที ตายแล้ว จะร้องไห้เฉยเลยงงมาก <laughs> ว้า โอเคต้าอู่ลูกทักทายแฟนคลับหน่อยครับแฟนเพลงที่อยู่ที่นี่ด้วยครับทักทายเลย
ก็สวัสดีผู้ใหญ่ทุกท่านแล้วก็สวัสดีไดโน่นับดาวที่รักทุกคนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะ
ก่อนอื่นพี่นี้ถามก่อนเลยเมื่อวานนี้เราได้ปล่อยเพลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะนิราศรักเอยฟังยังคะ
แล้วคนที่ไม่ยกมือตรงนั้นยังไม่ฟังเหรอฮะ อ๋อฟังแล้ว
<laughs> ฟังแล้วเป็นยังไงลูกปล่อยเพลงไป
ก็ ผมยังไม่ได้ฟังเลยฮะเป็นคนเดียว
ไม่ได้เป็นเพลงเราค่ะ
เพลงผมใช่ไหม
เราต้องฟังใช่
ก็ดีใจครับดีใจที่นิราศรักเอยก็เป็นหนึ่งในเพลงที่เราตั้งใจทำออกมา
ครับ
แล้วก็คือเพลงอื่นก็ตั้งใจนะครับ
ตั้งใจทุกเพลง
แต่ว่าในเพลงนี้มันจะมีความที่อยู่ใน sequence ที่เรามี message ที่อยากสื่อสารผ่านโน้ตผ่านสไตล์ของเรา
ครับ
ผ่านความหมายแบบของเราอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็ได้การร่วมมือจากทั้งนะ Music Supervisors แล้วก็โปรดิวเซอร์ที่เก่งมากๆ
ค่ะนี่แหละที่พี่นีได้ยินมาคือเหล่าทีมอเวนเจอร์แต่อย่างนี้ต้องถามต้าอู๋ก่อนเดี๋ยวก่อนที่จะไปถามทีมอเวนเจอร์ของเราสไตล์เพลงล่ะสำหรับเพลงนี้เป็นยังไงสำหรับลูก
ใช่ครับ เพลงนี้ก็จะเป็นเพลงป๊อปครับ แต่ว่าจะผสม
ครับ
MIDI ที่มีความเป็นไทยเข้าไปหน่อย แต่ว่าอย่างเป็นเครื่องดนตรีก็จะเป็นแบบว่าเป็นเสียงของแบบป๊อปแบบปกติทั่วไปเลยครับ
ครับ
ก็จะเหมือนฟังเพลงป๊อปทั่วไปที่มีกลิ่นอายความไทยขึ้นมา แต่ที่แน่นอนเพลงนี้ฟังแล้วเศร้า ฟังแล้วรู้สึกคิดถึงใครสักคนหนึ่งที่จากไปแล้ว
มีไหมคนที่คิดถึงมีไหมคะ
ส่วนใหญ่ก็มีฮะ
กี่คน
คิดถึงแม่แต่แม่ยังไม่จากไป
นี่ ใช่
<laughs> เมื่อกี้แม่ตกใจฮะ มาบอกยัง
<laughs> มาม่าบอกยังมาม่าบอกยัง
อีกสักพักนึงมาบอกอีกสักพักนึงเลย
แต่ทุกคนพี่ <laughs> ยังไม่ต้องไป ยังไม่ต้องไปมาม่าแข็งแรงอยู่ลูกแต่อย่างนี้พี่นี้จะบอกว่าแต่ละเพลงเนาะมันจะมีคนที่เราคิดถึงอยู่ในเพลงเพลงนั้นไม่ว่าจะเป็นเพลงอะไรก็แล้วแต่พี่เชื่อว่าทุกๆเพลงของต้าอู๋อะต้าอู๋มีคนในใจอยู่แล้วว่าจะคิดถึงใครหรือว่าจะพูดถึงอะไรแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการทำงานของเราเนี่ยเราร่วมมือทำงานกับทีมอเวนเจอร์จริงๆและเป็นทีมที่
ครับ
หลายคนคือแบบ จะรอคิวคนนี้ทำเพลงให้ยากมากนะ เดี๋ยวต้องขอพูดคุยกับเขาสักนิดนึงนะคะ
ครับ
ต้องขอเชิญเลยนะคะสาวสวยคนนี้ค่ะเป็น Music Producer ให้เขาเตรียมตัวก่อน Music Producer ของเราขอต้อนรับเลยค่ะ พี่แอมอัจฉริยาค่ะ เสียงปรบมือให้กับพี่แอมเลยค่ะ เชิญเลยค่ะพี่แอม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่แอมขา
ค่ะ
<laughs> พี่แอมค่ะ พี่แอมต้องมองด้านนู้นนะคะพี่แอมนี่พี่แอมขาปกติเราเปิดตัวแบบ
ได้ค่ะ
จริงจังอะไรขนาดนี้ไหมคะ
ไม่
ไม่เลย
อันนี้เปิดตัวจริงจังพอๆกับขึ้นคอนเสิร์ตของตัวเอง
อย่างนั้นพี่แอมแนะนำตัวอีกสักหนึ่งทีได้ไหมคะ
สวัสดีค่ะ แอมอัจฉริยานะคะ ก็เป็นโปรดิวเซอร์ของเพลงนิราศรักเอยค่ะ
เสียงปรบมือให้กับพี่แอมหน่อยค่ะ
ค่ะ
เอาล่ะคราวนี้ ทีมเวนเจอร์มาเองพี่นี่จะต้องถามแล้วพี่แอมขาเพลงนี้นิราศรักเอยถามเลยครั้งแรกทำไมถึงใช้คำว่านิราศรักเอย
คำนี้มาจากต้าอู่ โยนไปให้น้องตอบ
<laughs> ยังไงคะ
ก็ตอนแรกเราคิดถึงเรื่องทั่วไปนี่แหละอยู่ดีๆนิราศมันก็เข้ามาในหัวแล้วเราก็มีเรื่องเศร้าๆที่แบบเอ้ยอยากจะแชร์ว่ะแล้วมันก็บวกกับตอนนั้นเราต้องทำเพลงด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
จริงๆเราจอง booking พี่แอมไว้น่ะล่วงหน้าแล้ว
กี่ปี
ตั้งแต่ปีที่แล้ว
นี่มันต้องอย่างนั้น
บอกว่าซิงเกิลที่3ต่อจากละลายต้องเป็นพี่นะครับ
คือบอกตั้งแต่ปีที่แล้วว่าซิงเกิลที่3เลยถูกไหม
ใช่ เราเลยรู้สึกว่าเอ้ยเอาเรื่องแบบนี้มา แล้วบวกกับเรื่องราวที่มีช่วงหนึ่งผมไปเจอพี่ป๊อปปองกูลมา
ค่ะ
เขาก็เล่าให้ฟังตอนที่เขาทำงานกับพี่แอม
อืม
ช่วงเวลาที่เขาทำเพลงเราก็เลยเออว่ะมันมีเรื่องบางเรื่องอยากแชร์ให้เขาฟังเงี้ยครับแล้วบวกกับ คำว่านิราศมันก็ขึ้นเข้ามาแล้วเราก็มานั่งคิดนิราศมันคือการ
ครับ
เดินทางออกจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งเนาะ
อืม
แล้วทีเนี้ยถ้ามันไม่ใช่สถานที่ล่ะถ้ามันเป็นความรักล่ะ
อืม
ถ้านิราศการจากไปนั่นมันคือการออกจากความรักนั้น
อืม
มันจะเป็นยังไง
ซึ่งมันเป็น keyword ที่เก๋มากๆนะเพราะว่าในยุคนี้ต้องบอกอย่างนี้ว่าในยุคนี้บางคนไม่ค่อยได้ยินคำว่านิราศแล้วถ้าเป็นสมัยเรียนเราจะพอได้ยินอยู่แต่พอเอามาใช้ในเพลงอ่ะพี่แอมเนื้อเพลงมันพูดถึงเรื่องอะไรคะ
ใช่
อันนี้ก็รู้สึกภูมิใจในตัวต้าอู่มากที่รู้จักคำว่านิราศก่อนเลยนะ <laughs> เป็นเด็กที่แบบรักภาษาไทย แล้วก็แบบว่าเฮ้ยเยาวชนแห่งชาติมาก
ค่ะ
เพราะว่าตอนเนี้ยมีหลายคนมากที่ถามว่านิราศแปลว่าอะไรนะ
ค่ะ
ก็คือแอมเองก็พอคือเรียนมาแหละว่านิราศมันแปลว่าแบบการจากลาหรือการ จากสถานที่หนึ่งไปที่หนึ่งหรืออะไรคือคำกลอนอะไรเงี้ยเราพอรู้แหละแต่ว่าเราต้องไปเปิดตำราอีกรอบเพื่อเดี๋ยวมันผิดเดี๋ยวมันบ้งแล้วครูภาษาไทยจะแบบหยุมหัวเรา
อืม ค่ะ อืม เออ อืม ค่ะ
ใช่แล้วก็รู้สึกว่าชอบคอนเซปต์นี้มากๆเลยค่ะตั้งแต่วันแรกที่บีฟกันก็จะมีพี่โดมใช่ไหมคะแล้วก็มีต้าอู่ที่พอบอกคอนเซปต์นี้มาปุ๊บแล้วแบบว่า
อืม ค่ะ อืม
อยากได้เพลงที่มันดูมีกลิ่นอายของความเป็นไทยนิดนึง
อืม
ก็คือโล่งเลยตรงที่ว่าอ๋อรู้แล้วว่าจะทำอะไรให้แต่รายละเอียดอะยากนะคะคือแบบว่าการไปฝึกเขียนกลอนใหม่อะไรแบบเนี้ย
ค่ะ อืม
แอบยากนิดนึงเพราะว่าคือมันยากกว่าเขียนกลอนธรรมดาตรงที่ว่าต้องเขียนให้ลงเมโลดี้ด้วย
อ๋อเพราะมันมีโน้ตมีอะไรของมันทุกอย่างใช่ไหมคะ
คือว่า ใช่คืออย่างท่อนที่เป็นกลอนนะคะถ้าร้องทำนองเสนาะไปเลยมันจะเป็นอีกแบบนึงแต่ว่าอันเนี้ยเรามีเมโลดี้ในใจว่าแบบอย่างเช่นอยากให้ตรงนี้มันขึ้นสูงอะไรเงี้ยเราก็คือต้องหาคำที่ไม่คือพอมันยิ่งเป็นคำกลอนหรือว่าเพลงที่มีความเป็นไทยอ่ะไม่อยากโกงวรรณยุกต์เลยแม้แต่คำเดียว
ค่ะ อืม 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 ค่ะ
ก็เลยเขียนยากมากแต่ว่าในเว็บแรกที่เขาพูดชื่อเพลงมารู้สึกแบบเฮ้ยเธอเก๋มากคิดได้ยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็แบบชอบเลยค่ะ
อืม อืม ค่ะคราวนี้พูดถึงเรื่องของความรักดีกว่าที่เราหยิบเอามาในตัวเพลงเนี่ยความรักมันมีหลายรูปแบบเนาะในยุคนี้เนาะทั้งแบบเรื่องเพศเรื่องอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือความรักมันมีสองรูปแบบนะคือ happy ending กับจบแบบไม่ค่อยสวยคราวนี้นิราศรักเอยเนี่ยมันจบสวยไหม
ถ้าเอาแค่ในเพลงเนี่ยก็ไม่สวย
อืม
ใช่แล้วก็ เหมือนกับว่า เราอ่ะค่อนข้างจะเขียนไว้ให้เปิดกว้างค่ะเพราะว่าในเพลงเนี่ยก็จะไม่ได้ระบุชัดเจนว่าเรื่องที่เกิดขึ้นคือ
ค่ะ
เลิกกันหรือจากกันเพราะอะไร
ค่ะ
ใช่หรือว่า เป็นการจากที่ เหมือน มันอาจจะไม่ใช่แค่ความรักก็ได้นะในเพลงเนี้ยค่ะไอ้หมายถึงว่าไม่ได้หมายถึงเป็นแบบ
อืมอืม
เป็นคู่รักก็ได้คือ
อืม อาจจะเป็นครอบครัว
ใช่อาจจะเป็น
เพื่อนพี่น้อง
ใช่คนที่เรารักแต่ว่าตอนที่เขาอยู่อ่ะเราก็อาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าที่ควรแต่ว่าพอวันที่ไม่มีเขาอ่ะ
อืม อืม
มันแย่มากๆอะไรเงี้ยค่ะมันก็อาจจะ
อืม
แอบหวังนิดนึงว่าอาจจะทำให้หลายๆคนอ่ะรู้สึกว่าอยากจะรักษาความรักที่มีอยู่ให้ดีขึ้นหลังจากที่ฟังเพลงนี้
ค่ะ หลังจากลูกได้เห็นเนื้อเพลง ความรู้สึกแรกเป็นยังไง
มันเพราะมาก
อืม
ตั้งแต่ draft แรกคือฟังโน้ตแล้วแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเพราะจังเลยอ่ะแบบจริงๆมันมี draft ที่สองเนาะแล้วก็มี draft แรก
ค่ะ
ชอบตั้งแต่ draft แรกแล้ว
อืม
คือพี่แอมเขาแต่งมาแล้วแบบโอ้ โอ้ นี่ต้องถามคนฟัง
ไม่ต้องถามคนฟังว่าเป็นยังไงคะเพราะไหมคะ ก็คนนี้ทั้งนั้นนะคะนี่
ใช่แล้วตอนแรกมันเป็นนิราศรักเอ๋ยนะ
ค่ะ
เรามานั่งคุยกันตอน
อ๋อไป
สนกับเพลงรักเอ๋ยของพี่เบิร์ดหรือเปล่าแต่ว่า
อ่า
ก็แล้วก็ถามต้าอู่ว่า แล้วจริงๆแล้วคำว่า เอยอ่ะมันจะสื่อถึงนิราศมากกว่าไหมเพราะว่านิราศมันต้องจบว่าเอยใช่ไหมคะก็เลยรู้สึกว่าถ้าเป็นเอยมันน่าจะลิงก์กับความเป็นกาบกรอะไรเงี้ยได้มากกว่าไหมจะทำให้อยากพูดถึงแบบ
อืม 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 ค่ะ อืม อืม
รักเอ๋ยมันดูเป็นคำนามอะไรประมาณนั้นปะ
อืม
ใช่มันยังดูแบบคำนึงถึงแบบไอ้รักเอ้ยอะไรอย่างเงี้ยครับมันดูแบบยังคำนึงถึงมันยังไม่ลงมันยังไม่จบ
อืม อ่า
ใช
อื่ม
แต่สุดท้ายเราเริ่มจากเป่ายิงฉุบแล้วเราก็แบบ
สุดท้าย
อืม
คาใจเราก็เลยเริ่มไปที่เปิดไปดูเลขมงคล
ดูดวงครับ
<laughs> อ๋อนับตัวเลขจากตัวอักษร
อีกแล้วใช่ค่ะก็คือ
พี่แอมทำอย่างนี้ทุกเพลงไหม
ไม่ถ้าตัดสินใจอะไรไม่ได้ก็คือดูเลข
อ๋อถึงจะใช้
แป๊บนึงนะฮะแป๊บนึงเราขยับขึ้นหน้าสักหนึ่งครับตอนนี้
อ๋อ เออได้
หน้าเราม่วงไม่ไหวแล้วฮะ อุตส่าห์แต่งหน้าอย่างนี้หน้าม่วงเลย
ไม่ ไม่ใช่แล้วคุยไปเรื่อยๆเหมือนมันอ่ะแล้วก็ถอยลงลงลงไปเรื่อยๆเออ
ใช่ก็คือ
ดูจากตัวเลข
ดูแล้วนิราศรักเอ๋ยอ่ะไม่มงคลคือแบบออกแนวไปทางกาลกินีแต่ว่า
อืม ค่ะ
นิราศรักเอ๋ยก็คือเลขดีมากแล้วคือแบบจะเป็นที่รักของผู้คนจะแบบได้เงินหรืออะไรแบบนี้เราก็เลยเอานี้แหละเราคาดหวังยอดดาวน์โหลด
เออ อืม อืม ซันนี่จะบอกอะไรรู้ไหมจริงๆแล้วไม่ต้องดูตัวเลขเลยคนเก่งกับคนเก่งมาลงเอยกันจึงได้เพลงนิราศรักเอยไง
เฮ้ย
สุดท้ายพี่แอมขาพี่แอมเห็นต้าอู่เนาะตั้งแต่จริงๆเราก็เจอกันเนาะพี่แอมจำได้เนาะเห็นเขาตั้งแต่วันแรกเลยวันแรกที่เขาไฟท์มาตลอดสู้มาตลอดเลยจนเขามีวันนี้
ค่ะ ที่เจอต้าอู่เนี่ยคือนู่นเลย Last Icon นะคะใครได้ดูรายการนี้บ้างคะ
ค่ะ ใครเชียร์ต้าอู่ตั้งแต่ Last Icon บ้างคะ
ใช
ยกมือหน่อย่จ้าจะเห็นพี่นิหน้าเก่านะคะ หยอกเล่นหยอกเล่น
หน้าเราเปลี่ยนไปเยอะ
<laughs> เหมือนเราเห็นหน้ากันเองแล้วเราก็ตกใจเออ
ก็คือตั้งแต่วันเพลงแรกเลยอะจำได้เลยว่าคนนี้คือโดดเด่นมากในเพลง Fire แล้วก็
ค่ะ อืม
คือตอนที่ไปซ้อมครั้งแรกก็รู้สึกว่าคนนี้มันเป็นใครเนี่ยคือแบบว่าดูเก่งจังวะแล้วก็ดูแบบคือดูโดดเด่นมาก
ค่ะ อืม คือให้ร้องอะไรร้องได้หมดเลย
ร้องได้หมดแล้วก็ไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นเป็นคนที่แบบว่าสู้มากแล้วก็
อืม อืม ค่ะ
เป็นคนที่แบบเหมือนเขาเป็นคนเก่งที่เขาก็มีความ เข้าใจนะว่าเขาอะทำได้แล้วเขาก็เลยแบบเหมือนตั้งตลอดทั้งรายการนะคะเขาก็อันดับหนึ่งมาตลอด
ค่ะ อืม
แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยน้องคนนี้มันแบบคนของจริงมากอะไรเงี้ยแล้วก็เขาเป็นคนแบบว่าตั้งใจมากๆด้วยค่ะแล้วก็มีความเป็นผู้นำอะไรแบบเนี้ยคือหลายๆอย่างก็รู้สึกว่าคนนี้ดูเป็นแบบอนาคตไกลแต่ว่า
อืม ค่ะ อืม
สิ่งหนึ่งที่อ้ำพูดกับต้าอู่ตั้งแต่ตอนนู้นเลยไม่รู้นางจำได้ไหมคือแบบว่าวันนี้เธอร้องแนวเนี้ยดีมากเพลงนั้นคือถ้าเธอรักฉันจริง ก็คือเป็นเพลง
อืม คือเหมือนเห็นศักยภาพเขาแบบเต็มๆเลย
คือเขาว่าเก่งทุกแนวแต่ว่าที่อ้ำรู้สึกว่าทำได้ดีมากคือเพลงแนวป๊อปร็อกที่แบบเหมือนมีโชว์พลังเสียงหน่อยแล้วก็สื่ออารมณ์ที่เศร้า
ค่ะ
รู้สึกว่า คนที่ร้องเพราะอ่ะกับคนที่ร้องแล้วเล่าเรื่องได้อะค่ะมันคนที่เล่าเรื่องได้จะมีความพิเศษมากกว่าขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง
อืม
ซึ่งต้าอู่ทำได้เขาเป็นคนมีข้างใน
ค่ะ
ไม่ว่าจะการร้องเพลงหรือว่าการสื่อสารทุกเรื่องในชีวิตประจำวันเวลาเราเห็นเขาคุยหรือไลฟ์กับทุกคนอะไรเงี้ยมันจะรู้สึกว่ามันมาจากข้างในแล้วก็การแสดงอะไรเงี้ยเขาจะทำได้ดีแน่นอนเพราะว่าเขามีข้างในแล้วก็อย่างตอนที่มาอัดเพลงเนี้ยก็เหมือนกัน
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม ไม่แต่หมายถึงว่าข้างในแบบ
จะชอบ
ไม่ใช่ในตัวอะไรอย่างเงี้ยลูกในใจใน
เออ แต่ข้างในอันนี้ก็มีก็คือเดี๋ยวเต้นเพลงละลายเราก็อาจจะเห็น เออ
เห็นข้างในเลยเหรอคะ
ข้างในเลย
เอาอยู่ให้จบนะคะอันนี้อยู่ให้จบนะคะ
ใช่ก็เลยรู้สึกว่าในเพลงเนี้ยค่ะก็เป็นอีกเพลงที่เป็นเพลงที่ตอนอัดไปก็รู้สึกว่าต้าอู่ร้องเพราะจังเลยอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่า
ค่ะ อืม
ฟังแล้วอ่ะอินตามน่าจะอินตามได้ง่ายค่ะเมื่อวานเนี้ยดู
ค่ะ
MV แล้วยังร้องไห้ตามเฉยเลยอ่ะคือแบบว่าทำไมเธอร้องไห้น่าสงสารขนาดนั้นวะอะไรเงี้ย
อินตาม
ใช่คือทั้งที่รู้ว่าเป็น MV นะคะแบบไม่ใช่เรื่องจริงแต่ว่า
ค่ะ อืม
เฮ้ยแค่เขาร้องไห้น่าสงสารจนเราแบบน้ำตาไหลตามแล้วก็เสียงที่อยู่ในเพลงก็คือแบบมันเศร้ามาก
อินตาม อืม ค่ะ
อะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบ เออพอใจกับการทำงานครั้งนี้ที่ต้าอู่ทำมากเลยรู้สึกว่าแบบมันดีมากแล้วก็
อืม
หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ
ค่ะ ต้าอู๋คะกล่าวอะไรถึงพี่แอมนิดนึงค่ะ
ก็ขอบคุณพี่แอมครับ คือรู้สึกว่าทำงานกับพี่แอมอะเหมือนผมโตขึ้นทุก step ตั้งแต่เพลงเป็นไรไหม คือตอนได้ยิน draft แรกของเป็นไรไหมรู้สึกว่าเฮ้ยมนุษย์ที่ไหนจะไปร้องได้ แล้วเราก็รู้สึกว่า แต่ในเมื่อเขาเชื่อในตัวเราเราก็ต้องฝึกแล้วก็จนร้องได้ ร้องจากไม่ มันทำให้ผม step up ขึ้นมาก้าวขึ้นมาเหมือนกันการที่ผมได้มีเพลงกับพี่แอม เพราะว่าเขาก็เหมือนเป็นข้อสอบของผมในทุกๆ ครั้งที่เจอกัน ตั้งแต่ในรายการแล้วก็จนมาเป็นนิราศรักเอยมันไม่ใช่ทำให้เราเก่งขึ้น แต่ว่านอกจากนั้นมันคือทำให้เราพอดีมากขึ้นทำให้เรา ไปโฟกัสอย่างอื่นที่มันไม่ใช่แค่เทคนิคสมัยแต่ก่อนเราอาจจะเป็นนักร้องที่อุ๊ยมาโชว์พลังเสียงแต่เดี๋ยวนี้แค่รู้สึกว่ามาทำงานกับพี่แอมเหมือนมาร่วมสร้างชิ้นงานที่มันมีความหมายอ่ะมันเป็น art ของเราที่เราจะกลับมาดูซ้ำๆแล้วมันคือเรื่องราวอันหนึ่งของเราอะไรเงี้ยที่ได้ทำร่วมกับโปรดิวเซอร์เก่งๆแบบนี้ ขอบคุณครับ
และนี่คือความรู้สึกของศิลปินกับโปรดิวเซอร์คนเก่งคนนี้ค่ะขอเสียงให้พี่แอมอัจฉริยะค่ะขอบคุณค่ะพี่แอมค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะพี่แอมจ้าเลยค่ะพี่แอมนั่งสวยๆด้านล่างได้เลยค่ะ เพราะว่า ขอโทษนะวันนี้ หัวใจสั่นนะเพราะว่าเห็นลูกชายมาตั้งแต่ตอนแรกเนาะ <laughs> โอเค แต่ว่าเมื่อวานนี้เราปล่อย MV ไปใช่ไหมลูก
ครับ
ทุกคนบอกว่าเห็นดู MV ลูกแล้วอินมาก สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราจะต้องยอมรับเลยว่าผู้กำกับ MV ของเราเนี่ยนะคะก็คือพี่เสือก็คือกำกับเรื่อง 404
สุขีนิรันดร์รันรัน
สุขีนิรันดร์รันรันถูกต้องมาทำเพลงนี้ให้ตอนแรกที่รู้ว่าพี่เสือมาทำ MV เพลงนี้ให้รู้สึกยังไง
ผมจองเขาเองเลย เพราะว่าตอนทำ ผมได้ยินชื่อเสียงเรียงนามว่าเขาคือลาดปลาเขาบอยที่ทำ MV มาแล้วกว่า
<laughs> อ๋อชื่อรักกับเขาบอยอ๋อ
เขาชื่อลาดปลาเขาบอยแล้วทำ MV มาแล้วกว่า 200 ตัว แล้วเขาเลิกทำมาหลายปีแล้วผมก็เลยคุยกับเขาในช่วงทำหนังว่า
ค่ะ อืม
ถ้าผมมีเพลงเนี่ย เพลงช้าพี่ต้องทำให้ผมนะ
อืม
แล้วก็ได้พี่เขามาทำเลย
ได้พี่เขาจริงๆวันนี้ถึงแม้ว่าพี่เสือจะไม่ได้มาแต่พี่เสือฝากอะไรดีๆมาถึงต้าอู่ด้วยค่ะเชิญชม
เอ้ย
VTR ได้เลยค่ะ
ก็จริงๆ พอรู้ว่าจะได้ทำให้ต้าอู๋สิ่งแรกเลยคือเราชวนทีมเดิมเลยที่เราทำ404 ด้วยกัน แล้วก็ได้ต้าเหนิงมา เรายิ่งรู้สึกว่าต่อให้เราจะทำเพลงเศร้าหรืออะไรก็ตามอ่ะ บรรยากาศสำหรับเรามันสำคัญอ่ะสิ่งที่แปลกใจมากคือทุกคนฟังเพลง ทุกคนไม่ใช่แค่อยากเจอต้าอู๋อ่ะไม่ใช่แค่แบบอยากกลับมาเจอต้าอู๋อย่างเดียวมันคือการที่อยากกลับมาเพราะเพลงนี้มันเพราะอะ อะไรอย่างเงี้ยอยากมาทำด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้นจริงๆเคยเห็นอู๋เล่นอยู่แล้วเพราะว่าอย่างตอนทำหนังด้วยกัน ต้าอู๋จะเป็นคนแบก part ดราม่า ของแก๊งตัวละครไว้ ซึ่งเรารู้สึกว่าเขาทำได้ แต่ว่าเราไม่เคยเห็นเขาร้องไห้ ถ้าดูใน MV มันจะมีฉากที่เขาต้องรับโทรศัพท์ แล้วเขาต้องร้องไห้ต่ออารมณ์มันสวิงมากอะไรเงี้ย เขาทำได้ดีมากเลยอะ ผมว่า มันเกินกว่าที่ผมคิดไปคูณ2อะเท่าตัวต้าอู๋เก่งมากเลย เขาทำได้ดีมากเลยอะดีแบบที่ผมรู้สึกว่าถ้าสมมุติเพลงนี้ MV ออกมาเครดิตเกิน 70% คืออู๋หมดเลย ผมแค่ 30 เองอะผมแค่พาเขามาอยู่ในเรื่องนี้แล้วหลังจากนั้นเขาทำสิ่งนี้ให้มันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับอยากฝากอะไรถึงต้าอู๋ครับ ต้าอู๋เก่งมากแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เป็น character เขาที่ผมรักมากๆเลยคือความตั้งใจ เขาตั้งใจมาก สิ่งที่เรา รอดูต่อไปมันไม่ใช่การว่าเขาจะไปถึงจุดหมายอะไรบ้าง แต่มันคือการที่เขาจะเดินทางพาตัวเองไปเจออะไรใหม่ๆบ้างอะตั้งแต่รู้จักเขามาเขาไปพากย์เสียง เขาร้องเพลงเขาเล่นหนังเล่นซีรีส์เด็กคนนี้ขยันจังวะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยก็ เก่งมากครับ ตรงๆเลยคืออยากร่วมงานด้วยอีก จับตาดูการแสดงของพ่อหนุ่ม น้อยหน้าใส วัยละอ่อนคนนี้ไว้นะครับ ผมบอกเลยว่า ห้ามกระพริบตา ฝากด้วยนะครับ ฝากด้วยครับ
จากกันจึงได้เข้าใจ
ขอบคุณครับ